ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ คลิปยกมา reaction ตัวอย่าง นับสิบจะจูบครับผม อี พี ที่ หก แล้วนะครับ อย่าทักหัวอยู่นะ อย่าเพิ่งอาบน้ำแล้วสระผมเสร็จ ก่อนจะไปดูและ reaction พร้อมๆกันนะครับอยากฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงถ้าไม่รบกวนทุกคนจนเกินไป ไป follow ทาง Instagram ด้วยนะครับ โอเค ใน อี พี ที่ ห้า เนี่ย จบตรงที่เหมือนนับสิบจะลงรูปทางใน Instagram ที่เป็นรูปคู่กับคุณจีนที่ร้านกาแฟร้านเค้กหน้ามหาวิทยาลัยประมาณนั้นเนาะและทำให้มีคนมา follow เอ่อจีนขึ้นมาเยอะๆ แล้วก็ตั้มก็โทรมา ว่าจะมาหานับสิบกับจีนที่ห้องก็น่าจะเป็นเออเช่นเกี่ยวกับเรื่องที่ลงรูปประมาณนี้มั้งอยู่เดาเอาโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ต่อจากเนี้ยโพสต์ภาพอะไรมันก็ระวังระวังหน่อย
อืมจริงด้วย ไม่ผิดจากที่เดาเลย
คือผมมีเรื่องอยากจะเตือนพี่จีนนิดนึงอะครับ ผมอยากให้พี่จีนอยู่ห่างๆเอ๋ยไว้หน่อย
เอ๋ยงูพิษ
ขอบคุณนะ ที่ดูแลเอ๋ยแทนให้ฉันนะ
ไม่เป็นไร
นี่ไปไงมาไงเนี่ยทำไมถึงกลับบ้านได้
อ้าว
คิดว่าจะลืมครอบครัวซะแล้ว
พี่ออนเล่นเป็นแม่พี่จีนเหรอ
อ่ะน้องจีนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก นี่คือสิบยืนอยู่ข้างๆพ่อเขาเนี่ย
จีนขอตัวกลับก่อนนะครับ
หืม What happened
ต่อจากเนี้ยโพสต์ภาพอะไรมันก็
ไม่ถึงขั้นจะกดปิดกล้องเลยนะ งง อ่ะ ไล่ๆไปกัน ช็อตแรกก็อย่างที่เราพูดไม่ผิดนะ ก็คือว่าตั้มมาคุยเรื่องที่นับสิบลงรูปทาง Instagram นั้นไป ก็จะเป็นเกี่ยวกับ feedback เกี่ยวกับแฟนคลับ หรืออะไรประมาณนี้มั้ง เดานะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนอกเรื่องหน่อยปะทำไมรู้สึกหน้าอ้วนจัง น้ำหนักขึ้นมาเนี่ย แล้วก็อีกช็อตหนึ่งก็คือเป็นซีนที่ เอ่อหยกจำชื่อไม่ได้อ่ะ คนนั้นอ่ะ ที่เป็นเพื่อนที่ อี พี ที่แล้วจูบกับเอ๋ยอ่ะ ที่มาเตือนจีนว่า คนนี้ไหนนะเพราะอย่างงี้มันจะรันยากอ่ะ นี่คนนี้สุดหล่อหยกอ่ะ เนี่ยที่มาเตือนว่าให้ระวังเอ๋ยไว้อ่ะ อย่างว่าคนนี้เขาต้องเป็นแฟนหรือแอบชอบเอ๋ยประมาณนึงมั้งที่เดานะ แล้วก็เลยมาเตือนคุณจีน เพราะหยกรู้แล้วว่าจริงเอ๋ยเป็นคนมีโกที่ชัดเจนในชีวิตนะ เหมือนเขาต้องการจะเดินขึ้นไปเป็นสตาร์เป็นให้รับการยอมรับจากคุณพ่อหรือเปล่าไม่รู้ หรือต้องการมีโกบางอย่างอ่ะแต่การที่เขาจะพูดไงดีอะเหยียบย่ำบางคนขึ้นไปใช้คำนี้ละกัน มันไม่ได้แรงนะ แต่ก็คือมันเป็นเรื่องจริงเหมือนว่า ผ่านคนบางคนขึ้นไปเพื่อให้ตัวเองไปถึงในจุดที่มันอยากได้ยกว่าเอ๋ยทำได้นะในบทของเรื่องในในเรื่องเนี้ย ทำให้เขาเลยมาเตือนคุณจีนให้ระวังไว้ประมาณนั้น แต่งงว่าทำไมอยู่ๆจีนกลับบ้านไปหาคุณแม่แต่หยกเดาว่าน่าจะเป็นเรื่อง นับสิบเดานะแล้วถ้าเดาไม่ผิดเลยนะความซับซ้อนก็คือเผลอๆจีนกับนับสิบเป็นเพื่อนกันสมัยเรียน สมัยไม่ใช่เรียนสมัยตอนเป็นเด็กๆซะด้วยซ้ำแล้วก็ แม่นับสิบก็น่าจะเป็นเพื่อนกับแม่ของจีน เรื่องมันต้องผูกประมาณนี้และอาจจะเป็นแบบ รักแรกพบตั้งแต่ตอนเด็กๆหรือเปล่า เผลอๆนะอ่ะถ้าเดาพล็อตแบบ แบบแบบน้ำเน่าน้ำเน่าเลยนะก็คือ นับสิบชอบจีนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วเผลอๆจีนอาจจะเคยช่วยอะไรนับสิบตอนเด็กๆหรือเปล่าไม่รู้นะนี่เดาแบบเดาแบบน้ำเน่าเลยอะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมดูแล้วใน อี พี ที่หกนี้น่าจะสนุกมากๆเลยครับ เขาน่าจะเขาจะ on air ให้เราดูทางช่อง สาม เอช ดี ตอน สี่ทุ่มห้าสิบแปด นาทีนะครับผมแล้วก็จะ rerun ให้ดูทาง WeTV ใช่ปะใช่สิ ใช่ทาง WeTV ถูกแล้วครับทาง WeTV ตอนเที่ยงคืนสิบห้าครับผม ถ้ามีเวลาจะอัด reaction ให้ดูนะแต่ช่วงนี้ reaction ตัวเต็มอ่ะ ช่วยความที่โควิดมันเดี๋ยวเริ่มกลับทำงานออฟฟิศแบบ full time เต็มๆแล้วว่าทำให้ เอ่อ ถ้าอัด reaction ตัวเต็มนะเริ่มเที่ยงคืนกว่าๆบางทียกไม่ไหว แล้วไงเจอกันคลิปหน้าช่วงนี้ออกไปข้างนอกดูแลตัวเองนะครับใส่แมสตลอดเวลา take care นะครับผม bye love you ครับ